เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ครับ map All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้ครับก็แน่นอนครับว่าเป็นตัวละคร buff ตัวที่2นะครับผมอันนี้ผมทำแยกคลิปอีกประมาณตัวเดียวแล้วอันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นการรวมตัวละครที่เขาเรียกว่าจับฉ่ายแล้วกันนะครับคือตัวละครเท่ๆเนี่ยผมจะขอแยกนะครับโซโลนะครับผมได้ทำการโดน buff มานะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งตัวที่เลือดไหลค่อนข้างแจ่มเลยนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าปัจจุบันจะเก่งหรือเปล่านะครับผมแน่นอนครับว่าในวิดีโอนี้ผมก็ยืมจาก ID น้องคนนี้เหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับโอเคโซโลนะครับผมนี่ฮะปัจจุบันนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เลือดไหลอยู่นะครับผมแล้วก็มี blessing ด้วยวางพื้นนะครับธาตุพืชโซโลเป็น 7 ดาวนะครับเป็น Stardust Banner นะครับทุกคน damage อยู่ที่ 55,900 ครับผมแล้วก็ 7 วิโจมตี1ทีระยะ 60 category มีทั้งหมด 4 ตัว boost damage 20% นะครับถ้าเราเอาขึ้นไหลนะครับใช้เงินในการวาง 5,000 เลยครับทุกคนสำหรับโซโลนะครับผมคิดว่าตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่เท่อีกหนึ่งตัวนะครับในวิดีโอที่แล้วเรารีวิวตัวของบัฟลูฟี่ไปนะครับซึ่งลูฟี่เนี่ยนะครับก็ ถ้าเป็น infinite เนี่ยก็ค่อนข้างแจ่มเลยทีเดียวเรามาดูครับว่าตัวโซโลนะครับผมโซโลของเราเนี่ยมันจะเจ๋งหรือเปล่านะมาดูกันเรามาเริ่มกันเลยครับทุกคนครับโซโลนะครับผมวางได้ตัวเดียวนะครับผมก็วางมันวางแล้วสามารถขายได้นะครับตัวลูฟี่ครั้งที่แล้วมันขายไม่ได้ นี่ครับโซโลจะอัพเยอะมากเลยนะครับทุกคนเป็นตัวเลือดไหลนะครับแน่นอนว่าถ้าตัวเดียวเนี่ยนะครับตัวสเกลเลือดไหลจะอยู่แค่ 25% เท่านั้นนะครับ ของ damage สูงสุดของมัน นี่ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเรามาดูครับว่าตัวโซโลเนี่ยเมื่อก่อนนะครับโซโลมันจะมีตัวแบบตีโคนด้วยแล้วก็จะเป็นวงกลมด้วยผมก็งงมากนะครับว่ามันจะฟิวชั่นกันทำไมอันนี้จะเป็นโคนอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะปรับหรือเปล่า นี่คือ damage ของมันนะครับ 67,000 ครับทุกคนขั้นแรกครับ 13,000 ครับ damage อยู่ที่ 352,000 แล้วก็ 17,000 ครับ damage 671,000 250,000 ครับแอนิเมชันใหม่ครับ damage อยู่ที่ 1,460,000 ครับแน่นอนว่าตัวละครนี้พอวางไปปุ๊บมันก็จะตีแบบเลือดไหลเลยนะครับทุกคน ดูครับ ฟึบเป็นไง เกิดอะไรขึ้นนี่อาชูล่านะครับ ถ้าอาชูล่าต่อมาครับ 40,000 ครับ damage 2,360,000 แล้วก็ 60,000 ครับแอนิเมชันใหม่ damage 4 ล้านครับระยะจะเป็น 70โอเค ดูซิ จากอาชูล่านะครับทุกคน อ๋อฟันแบบลมเหรอชุ่ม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  แอนิเมชันนี่แม่งแตกต่างกับลูฟี่มากเลยนะครับ 100,000 ครับ damage อยู่ที่6,300,000 แล้วก็ 120,000 damage จะเป็น10 ล้านครับระยะจะเป็น80โอเคนี่คือตัวของ late นะครับตัวของ late เนี่ยนะครับจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 380,000 นะครับ damage ก็จะอยู่ที่10 ล้านครับทุกคนระยะ87วิโจมตีหนึ่งทีคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูครับว่าตอนที่เป็นขั้น late นะครับมันจะ damage เท่าไหร่เมื่อก่อนนะครับทุกคนก่อน buff เนาะโอเคนะครับเรามาดูครับขั้น late นะครับขั้น late ขั้นที่เป็น late เมื่อก่อนอ๋ออันนี้คือขั้น late แล้วเหรออ๋อเมื่อก่อนมันจะใช้เงินอยู่ที่ ที่เท่านี้เองครับทุกคนใช้เงินอยู่ที่ประมาณ1,400,000เองใช่ไหม1,400,000ตอนนี้ก็จะเป็น damage 2ล้านนะครับระยะ170เรียกได้ว่าระยะ100ตอนนี้จะเป็นระยะ80นะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าโซโลตอนนี้ยังอัพไม่ตันนะครับเพราะว่าเหลือ3ขั้นสุดท้ายนะครับทุกคนก็ damage ล่อไป10ล้านแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าเมื่อก่อนโซโลน่าจะวางได้มากกว่า1ตัวนี้หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับทุกคนก็กลายเป็นว่าโซโลตอนนี้วางได้ตัวเดียวต่อมาครับ3ล้านครับ damage 18ล้าน6แสนแล้วก็4ล้านครับ damage 33ล้านนะครับทุกคนแล้วก็เนี่ยครับผมขั้นสุดท้ายนะครับก็คือใช้เงิน10ล้านนะครับ damage ก็จะอยู่ที่นี่เลยครับทุกคน56ล้านครับจาก7วิจะเป็น9วิแล้วก็ระยะจะเป็น110ก็คือระยะก็จะเพิ่มมาอีกประมาณ10นะครับทุกคนโอเคตัว Circle ก็จะเป็นแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นโคนด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวของไอ้นี่ด้วยนะเขาเรียกอะไรนะไอ้ตัว Circle LE ด้วยนะครับทุกคนโอเคก็จะเป็นโคนด้วย Circle ด้วยตอนนี้ก็เป็น Circle อย่างเดียวพอ56ล้านนี่ค่อนข้างแรงเลยนะครับทุกคนตีแอร์ด้วยนะครับอันนี้ก็ใช้เงินอยู่ที่ประมาณ16ล้านต่อ1ตัวนะครับทุกคนเรามาดูแอนิเมชันสุดท้ายของเขา ฟันแล้วดาวตกเหรอ มันคืออะไรอะ โอเคอ๋อกระโดดขึ้นไปฟันนะครับอ่ะประมาณนี้ครับนี่คือโซโลนะฮะส่วนตัวผมคิดว่าตัวโซโลเนี่ย มันวางได้มากกว่า1ตัวไม่ใช่หรือ อันนี้เหลือตัวหรือตัวเดียวผมจำไม่ได้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมมา buff นะครับ 300% นะครับทุกคนโซโลนี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเลือดไหลแรงเลยนะครับตอนนี้นะฮะนี่ครับ224ล้านนะครับผมระยะก็จะเป็น132ครับก็ระยะเนี่ยไกลมากแต่วงตีเนี่ยมันเล็กอยู่นะแต่ว่าถ้าด้วยความที่มีภาพติดตาไปของลูฟี่ตอนนี้มันก็ตีได้ครับใช้ได้อยู่นะครับและนี่นะครับผมก็คือโซโลครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับโซโลในการ buff ครั้งนี้ครับคิดเห็นว่ามันดีในทางที่ดีหรือว่ามันก็แบบเดิมดีกว่านะครับเพราะแบบเดิมเอาจริงๆคือมันใช้เงินถูกกว่านิดหน่อยแต่ว่า damage มันไม่ขนาดนี้ครับทุกคนผมบอกไปก่อนนะครับอันนี้คือเป็นการ buff ที่ส่วนตัวผมคิดว่าดีมากนะครับถึงแม้ว่าใน rate มันจะไม่ค่อยโอเคแต่ว่าในทางที่ดีผมว่ามันก็โอเคว่ะงงไหมอันนี้น่าจะงงก็คอมเมนต์ก็ดูแล้วกันว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด sub เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ